ครับสวัสดีครับผมสุริยาภารนัทนะครับก็เป็น brand manager ของ BYD เจียงนะครับดูแลในส่วนของงานขายสามโชว์รูมนะครับปัจจุบันนี้เราก็มีโชว์รูมของ BYD อยู่สามแห่งนะครับมีที่อุดรสองแห่งแล้วก็ที่จังหวัดเลยหนึ่งแห่งนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บูธเซ็นทรัลอุดรธานีนะครับก็รถมาโชว์หลังจากที่ตัว BYD นะครับหรือ Leve Motor Thailand นะครับได้เปิดตัวของรถ Dolphin นะครับกระแสการตอบรับค่อนข้างดีครับวันนี้เราก็นำรถมาจัดแสดงโชว์นะครับลูกค้าก็เข้ามาในบูธค่อนข้างเยอะนะครับให้ความสนใจค่อนข้างมากนะครับ
แต่ว่า
เรามาพูดพูดถึงเรื่องของตัว
ปรับ
BYD ตัว Dolphin กันเนาะ
ได้ยินข่าวว่าปรับราคาลงเยอะเลย
ครับก็เมื่อมีเรื่องของการปรับราคาลงทำให้ลูกค้านะครับเกิดความสนใจเพิ่มขึ้นนะครับด้วยว่าตัวสินค้ามีคุณภาพราคาปรับลงมาเนี่ยถูกลงมาตั้งแสนหนึ่งเนาะ
อ๋อ อ๋อมีมี
นะครับ
มีกี่รุ่นครับรุ่นนี้ รุ่นนี้
Dolphin นะครับมีทั้งหมดสองรุ่นนะครับเป็นรุ่น Standard แล้วก็รุ่น Extended นะครับตอนนี้นะครับราคาก็จะต่างกันนะครับอย่างตัว
ครับ
Standard เปิดตัวราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ
อืมถูกมากครับ ราคาสุดยอดเลย
แล้วก็ตัว Standard นะครับ
อืม
ตัว Extended นะครับก็เปิดราคามาที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ
โอเค สอง สองตัวนี้ต่างกันตรงไหนบ้างครับ
ความแตกต่างนะก็ในระหว่างสองรุ่นนี้นะครับในรุ่น Extended นะครับสิ่งที่แตกต่างจากรุ่น Standard ก็คือนะครับเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก
อืม
ภายนอกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสี two-tone
โอเค
นะครับก็จะเป็นสีตัวรถกับตัวหลังคาดำแล้วก็ในเรื่องของตัว sunroof นะครับตัว Extended เนี่ยจะมี
อ๋อ
sunroof แต่จะเป็น sunroof แก้วนะครับซึ่งจะให้มุมและมิติในเรื่องของภาพกว้างได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับ
อืม อืม
สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือล้อล้อตัว Standard ก็จะที่สิบหกนิ้ว
อืม
ส่วน Extended ก็ว่าสิบเจ็ดนิ้ว
อา
แล้วก็ในเรื่องของลายล้อด้วย
น่ารักด้วย
นะครับ ลายล้อนี้เขาจะให้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย
เรา เรา ที่เอาเรามาโชว์นี้ก็คือเป็นรุ่นไหนครับ
รุ่น Standard ครับ
รุ่น Standard โอเค
รุ่น Standard ตัวนี้ก็จะมีรถพร้อมจำหน่ายในเดือนนี้นะครับแล้วก็รุ่น
อืม
Extended เนี่ยตามแจ้งในส่วนของตัว Leve นะครับ BYD Thailand ก็จะเข้ามาในเดือนกันยาครับ
โอเค ระบบภายในระบบช่วงล่าง แบตเป็นยังไงครับ ข้อแตกต่างสองตัวเนี้ย
สิ่งที่แตกต่างก็คือในรุ่นของตัว Standard นะครับ Standard เนี่ยก็ในเรื่องของภายในนะครับก็จะเป็นสีตัวที่เป็นสีเบจนะครับเบาะเป็นตัว gaming seat เหมือนกันแต่รุ่นตัว Extended น่ะก็จะเป็นสี two-tone นะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับคือค่อนข้างให้มิติที่แบบ รูปลักษณ์ที่มันโดยเฉพาะด้วยว่าตัว Dolphin เนี่ยเขาออกแบบมาในเรื่องของ ภายใต้ของโทนของท้องทะเลนะครับให้ความรู้สึกที่แบบ อยู่ในท้องทะเลมีความสดชื่นนะครับ และส่วนในเรื่องของตัวที่มีความ เปลี่ยนหรือเพิ่มก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่างอย่างที่ถามมานะครับตัว Standard นะครับช่วงช่วงล่างนี้ก็จะเป็นอิสระแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเขาใช้เป็นเรื่องของ torsion beam นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็นุ่มนะครับได้ได้สัมผัสแล้วทดลองขับ มาแล้วนะครับแต่เขาในส่วนของตัว Extended เนี่ยให้multi-link มาเลย
อืม
เพิ่มเพิ่มในเรื่องของความนุ่มแล้วก็เรื่องของสมรรถนะเข้ามาเพิ่มเติมอีก
วง วงเลี้ยวเยอะไหมครับ วงเลี้ยวแบบนี้
วงเลี้ยวตัว Dolphin นี้อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า ครับ
โอ้ แคบมาก
ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ด้วยว่าวงเลี้ยวที่จะอยู่ใกล้เคียงกับตัวรุ่นพี่ก็คือ atto ทรี
อืม
นะครับเพราะว่าตัวฐานล้อนะครับ
อืม
ฐานล้อของตัว Dolphin เนี่ยก็มาให้ตั้งถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย
อืม
ซึ่งโนซึ่งจะน้อยกว่าตัว atto ทรี เพียง ยี่สิบ ตัว atto ทรี มันให้มาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
อืม
อันนี้มันก็เลยเรื่องของรัศมีวงเลี้ยวก็อยู่ใกล้เคียงกัน
แบต แบตเตอรี่ต่างกันไหมครับ ระหว่างตัว Standard กับ Extended
สองรุ่นนี้จะมีความต่างก็คือรุ่น Standard นะครับชาร์จนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะวิ่งได้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ กิโล นะครับส่วนตัว Extended นะครับชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะวิ่งได้ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลก็มีความแตกต่างครับ
โอ้โฮ เยอะ เยอะ เยอะมาก
ครับ
โอเค
และที่สำคัญในเรื่องของตัวกำลัง
อืม
นะครับในรุ่นตัว Standard เนี่ยกำลังแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ
อืม
นิวตันนะครับในเรื่องของตัวการควบคุมนะครับและในส่วนของตัว Extended เนี่ยให้มาถึง สองร้อยสี่ แรงม้าเลย ค่อนข้างแรงนะครับในเรื่องของแรงเบียดที่ สามร้อยสิบ นิวตันโอ้
อืมสุดยอดเลย
อันนี้ นะครับ
โอเค แล้วอุปกรณ์ภายในของตัว Dolphin เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติม หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ ๆ ไหมครับ น่าใช้ไหม?
ในส่วนของเรื่องตัวแผงควบคุมนะครับก็จะต่างจากรุ่นพี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัวควบคุมอยู่ที่ฟังก์ชันบนคอนโซลนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียร์เรื่องของตัวระบบต่างๆนะครับ และรวมถึงนะครับในเรื่องของตัวเบาะนะครับตัว Dolphin เนี่ยก็จะมีความแตกต่างนะครับ
อืม
เบาะคู่หน้านะครับก็ในเรื่องของตัว Standard เนี่ยจะจะยังเป็นเบาะที่เป็นเบาะที่เราใช้ในเรื่องของตัวการปรับ manual นะครับแต่เบาะในส่วนของตัว Extended นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ฝั่งคนขับในหกทิศทางนะครับฝั่งผู้โดยสารสี่ทิศทางและนะครับที่สำคัญมีระบบระบายความร้อนให้ด้วย
อืม เห็นว่า Airbag Airbag เยอะอยู่นี่ครับ Airbag กี่ลูกครับ?
แอร์แบ็กรุ่นนี้มาให้หกลูกเลยครับ
อืม ถ้าเป็นตัว Extended ล่ะครับ มันเท่าไร?
ก็มีให้หกลูกเหมือนกันครับใช่ครับ
ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋อ โอเค ภายในก็ประมาณแตกต่างกันประมาณนี้
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
ในส่วนของเรื่องการ ที่ลูกค้าสนใจนะครับ ก็ตอนนี้เรามีรถให้ทดลองขับนะครับ
อืม
ทุกสาขาเลยของเจียงนะครับ ที่ สาขา ส่วนของตัวหนองสำโรงนะครับ แล้วก็ตัวของบ้านจันทร์
อืม
รวมถึงอีกหนึ่งสาขาที่จังหวัดเลยนะครับ
อืม ก็หมายความว่ามีรถทดลองขับให้ดูแล้ว
มีครับ แล้วก็มีรถให้เราได้ชมนะครับ
อา
ทั้งทดลองขับแล้วก็ให้ชมที่โชว์รูมได้เลยครับ
อืม เซ็นทรัลนี้เปิดถึงวันไหนครับ?
เซ็นทรัลนี่เราก็มาอยู่กันหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันนะครับหรือวันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะครับ
อืม อืม
เราจะอยู่กันถึงวันอาทิตย์นะครับสองวันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ในเขตละแวกของจังหวัดอุดรนะครับ หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ และร่วมทดลองขับกับ รถ BYD เจียงของเราได้นะครับ มีให้เลือกชมและทดลองขับทั้งสองรุ่นเลยครับ
อืม โอเคครับ เอ่อ เดี๋ยวเน้นย้ำนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวขอราคา ราคานิดหนึ่งนะครับของ Dolphin ตัวนี้
ครับ Dolphin นะครับในรุ่นของ Standard นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
อืม
ในรุ่นของ Extended นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
เอ่อ ต้อง ต้องมีลูกค้าถามแน่นอน แล้วก็อุปกรณ์มีอะไรที่ ที่มาซื้อกับเจียงของเราแล้วมีอะไรที่จะแถมอะไรให้มั่งประมาณเนี้ย ด ของ Dolphin นะ
ในส่วนของตัว Dolphin นะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ที่ แถมมาให้จากตัวมอเตอร์หรือเลเวลของเรานะครับ ก็จะมีในเรื่องของการ
อืม
ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ
อืม
ผมเข้ารูปจดทะเบียนนะครับ แล้วก็ฟิล์มหน้าจอแพดนะครับ
อืม
อันนี้เราก็มีให้นะครับ รวมถึงนะครับเรื่องของตัว warranty นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ ดูแลฉุกเฉินให้นะครับ
เป็น เป็นมาตรฐานทั่วประเทศเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค ประมาณนี้ โอเค ก็วันนี้ก็ขอบคุณผู้จัดการสุริยานะครับ Brand Manager ของ BYD เจียงเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ